โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับรายการ GG Review Gamer นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ จะมาอัดคลิปอ้าวเวนปรับหน้าจอแล้ว โอเค ปรับหน้าจอแล้วนะโอเคครับ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปนะครับ อัดคลิป <coughs> วันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีโหลด FunLand map นะครับ map FunLand 3.5 หรือว่าเป็นแบบสวนสนุก หรรษานะครับแล้วก็ให้แบบนี้ไปด้านล่างนะครับด้านล่าง โอเคครับ เมื่อคุณเข้ามาลิงก์เสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อะไรครับเป็นแบบนี้นะครับของผมมันจะเป็นอะไรนะ เป็น เวอร์ชัน 1.8 นะครับให้คุณเลื่อนลงมานะครับเมื่อคุณเข้าไปมา มันจะมีตรงเขียนว่า ดาวน์โหลดนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ <coughs> โอเคครับแล้วมันจะขึ้น ลิงก์ modify โอเคครับแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับโอเคเมื่อขึ้นมาครับเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้นี่นะครับโอ้โหแป๊บนึงครับโคตรแหลกเลยโอเคครับเมื่อเป็นแบบนี้นะครับ แล้วคุณนะ กดดาวน์โหลดกดเสร็จปุ๊บนะครับ มันลิงก์อยู่นี่ โอเคครับอันนี้ผมโหลดได้เยอะอยู่เพราะว่าสเปค ของผม ได้ครับ โอเคครับ ขอลาปิดเว็บ นี้ก่อนนะก็ขออภัยด้วย ครับ เดี๋ยวรอตัดคลิปไปรอเฮ้ยตัดต่อดิ โอเคครับเมื่อมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ คุณนะกดเปิด ถ้าคุณพอให้ผมใช้โน้ตบุ๊กนะให้คุณนะกดเปิดนะครับกดเลย เอ้าลงกด เมื่อกด แล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณครับ ไปที่อันนี้นะครับ สตาร์นะครับ ว่าตรง shutdown เนี่ย นะครับให้คุณนะพิมพ์ run หรือ app data ก็ได้ครับผมไม่จะพิมพ์ run เลย นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจ พิมพ์ app data นะครับ ผมก็เลยพิมพ์ run แทน นะครับโอเคครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเลื่อนออกมาปุ๊บ คุณจะเห็นไหมครับ ให้คุณกดเข้าไปนะครับมันจะมี ตรงนี้นะครับเขียนว่า save นะครับว่า ของใครไม่มีก็สร้างโฟลเดอร์มาก็ได้นะครับ เป็นตรงนี้แน่นอนครับต้องตามชื่อตัวนี้ครับ โอเคครับพอเรา ลบ map ก่อน ลบ map 2นี้นะครับ โอเคครับเมื่อลบเสร็จนะครับ ให้คุณ โอ้โหทำไมเซิร์ฟมันเต็มจังเลยวะ ไปของงานลบก่อน โอ้ อันนี้เป็น map อะไรวะ แบบ house แบบ map บ้านของผมนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ อันนี้ครับ เอาขอลาปิดโต map บ้านของผมกัน เอาส่วน map บ้านเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เหมือนกันนะครับ เอาไว้ครับมาตัวนี้นะครับให้คนนะครับลากเข้าไปนะครับปุ๊บ โอเคครับเมื่อคุณลากเสร็จปุ๊บก็ปิดเข้าไปอันนี้ครับเวลาเข้า minecraft นะครับ ไอ้ครับผมก็รอเข้า minecraft อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น talk ผม นะครับ ใครที่ของผมทำเร็วนะ ตอนที่ผมปิดแล้วนะครับ ทุกคนดูตรง ID กาลินา TalkTalk นะครับ ถ้าใครอยากเข้ามา ใครไม่ทันก็ย้อนกลับดูใหม่ก็ได้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเข้า minecraft อยู่ นะครับ รอรอรอ รอรอรอ โอเคครับอันนี้ หลายอย่าง โคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมก็ เจ็บคอจังเลยวะอันนี้ก็ผมก็ลบ map minecraft นะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมา2 map นะครับของเราแบบหนึ่งแบบดึงโคตรแหลกนะครับ แบบนี้ไม่แหลกนะครับให้กด play นิ้วก็ กดเข้าไปเลยดูนะครับ เป็นหน้าต่างมา ที่จริง แม่งมันกระตุกนิดนึง บางใครของใครที่เป็นเวอร์ชัน 1.5.2 นะครับ จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าของใครที่เป็นเวอร์ชัน 1.8 นะครับ มันอันนี้เป็น อะไรวะไม่รู้ ถ้า บางครั้งไงมันจะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน 1.8 นะครับ ต้องมาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ กระโดดอยู่ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ มารีวิว map 2อย่างนะครับ map House กับ Funland 3.05 นะครับ ก็ นี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย